สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าสุภาพร อินทพันธ์ เป็นมัคคนายกในที่โบสถ์คริสตจักรเบธเอล หลุมฝังศพของตระกูล กมลรัตน์ ตระกูลกันนาวา และตระกูลเขียวกายสิทธิ์ เริ่มแรกเราจะมาดูว่า ตอนนี้จะหันแต่ ยายคำผงกันนาวา ซึ่งเป็นภรรยาของ คุณตา อินทนนท์ กันนาวา ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเปิ้นอยู่ที่คริสตจักรเฮา เปิ้น เปรียบเสมือนกับเป็น บรรพบุรุษแห่งความเชื่อของตระกูลกันนาวา แล้ว คุณตาเนี่ยเปิ้นก็เป็น หมอ ซึ่งจะ รักษาไข้โดยเรียนรู้มาจาก มิชชันนารี หรือฝรั่งที่เข้ามา สอนศาสนาแล้วก็จะสอนเรื่องการรักษา ผู้ป่วยโดย ถัดไปจะเป็น คุณพ่ออมร กมลรัตน์ คุณพ่ออมรกมลรัตน์ เดิมทีเป็นคน หนองปะอี้ เป็นตระกูล กระมลรัตน์ในสมัยแต่ก่อนนะเจ้า แล้วเปิ้นคุณพ่อเนี่ยเปิ้นก็มาเปลี่ยนเป็น กมลรัตน์นะคะซึ่งเปิ้นบอกว่ามันจะมีความหมายมากกว่ากระมลรัตน์ แต่ตังเจียงใหม่ก็ยังใช้คำว่ากระมลรัตน์อยู่ คุณตาอมรเนี่ยเป็นลูกของ คุณย่า อุสากระมลรัตน์นะเจ้า พี่น้องเปิ้นจะอยู่ที่เจียงใหม่ แล้ว ตระกูลนี้ก็ จะเกี่ยวพันกับ เนตโยธินนะเจ้า เพราะว่าเนตโยธินก็เปลี่ยนมาเหมือนกันนะเจ้า อันนี้จะเป็น อ้ายเก๊านะเจ้า เป็นลูกของ คุณพ่ออมรกมลรัตน์และผู้ปกครองสายแก้วกมลรัตน์นะเจ้า เป็นลูกคนแรกนะเจ้า เป็นลูกคนแรก ซึ่งท่านได้เสียชีวิตที่กรุงเทพนะเจ้า แล้วก็เอาศพไว้ที่คริสตจักร ที่สองสามย่านนะเจ้า แล้วก็เอากระดูกนะเจ้ามาทำพิธีที่บ้านเฮาแหมครั้งหนึ่งนะเจ้า แล้วก็ เอามาฝังไว้ที่นี่นะเจ้า ตรงนี้จะเป๋นหลุมของน้าสาวนะเจ้า เป๋นน้องสาวของแม่ข้าเจ้าเนี่ยเจ้า ก็คือน้องคนหล้าของผู้ปกครองสายแก้วนะเจ้า คือน้าเบญจรงค์ เขียวกายสิทธิ์นะเจ้า ซึ่งแต่งงานกับตระกูลเขียวกายสิทธิ์ แล้วอันเนี้ยจะเป๋นหลุมของน้าอีกคนนึ่งนะเจ้า ก็คือน้าประพันธ์ กันนาวานะเจ้า น้าประพันธ์ กันนาวา ซึ่งเป๋นน้องของคุณแม่สายแก้ว หรือผู้ปกครองสายแก้วนะเจ้า อันนี้เปิ้นเป๋นปี้น้องกั๋นเนาะ อันนี้เป๋นน้อง อันนี้เป๋นอ้ายนะเจ้า อันนี้คือหลุมของคุณแม่สายแก้ว กมลรัตน์ หรือว่าผู้ปกครองสายแก้ว กมลรัตน์นะเจ้า บรรพบุรุษแห่งความเชื่อในตระกูลกมลรัตน์ของเฮานะเจ้า ซึ่งท่านได้เสียชีวิตด้วยบ่มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่เสียชีวิตเพราะว่าถึงเวลาเป๋นวัยชรานะเจ้า ถึงเวลาตี้พระเจ้าฮับท่านไปอยู่ตวยนะเจ้า อายุ 90 ย่าง 92 นะเจ้า ถัดมานี่จะเป๋นลูกสาวของคุณแม่สายแก้ว เป๋นปี้ของข้าเจ้านะเจ้า ปี้แวว หรือว่าสุธิรา กมลวิจิตรนะเจ้า ไปใช้ชีวิตอยู่ตี้นนทบุรี แล้วก็มาอยู่ตี้เจียงใหม่นะเจ้า แล้วก็เสียชีวิตตี้เจียงใหม่ แต่เอาศพนั้นมาทำพิธีตี้คริสตจักรเบธเอลนะเจ้า แล้วก็เอามาฝังไว้ตี้นี่นะเจ้า ปี้แวว สุธิรา กมลรัตน์ ต่อมาจะเป๋นปี้เล็ก ลูกสาวอีกคนนึ่งของผู้ปกครองสายแก้ว ปี้เล็ก สุนันทา สถานไตรภพนะเจ้า ซึ่งเสียชีวิตตี้โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน แล้วก็นำศพมาไว้ตี้คริสตจักรตี้สองสามย่านนะเจ้า ทำพิธีตี้หั้น แล้วก็เอาร่างปิ๊กมาบ้านนะเจ้า แล้วมาทำพิธีตี้บ้าน ตี้คริสตจักรเบธเอลนะเจ้า แล้วก็เอาร่างมาฝังไว้ตี้นี่นะเจ้า เปิ้นไปใช้ชีวิตอยู่เจียงใหม่ตั้งแต่เป๋นละอ่อนจิ๊ดลิดแต่ละเจ้า แล้วก็ไปใช้ชีวิตยาวนานเลยเจ้า อยู่กรุงเทพฯ แล้วก็เสียชีวิตตี้กรุงเทพฯนะเจ้า อันนี้หลานสาวนะเจ้า เป๋นลูกคนเก๊าของผู้ปกครองสุรพล กมลรัตน์ ซึ่งเป๋นลูกบ่าวคนตี้สองของผู้ปกครองสายแก้วนะเจ้า สุรีพร กมลรัตน์นี่ก็ต๋อนน้อยๆ นี่ก็อยู่โบสถ์บ้านเฮาเนี่ยนะเจ้า แล้วก็พออันใหญ่มาก็ไปทำงานอยู่ตี้กรุงเทพฯ ไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพฯ สุดท้ายมาเขาเป๋นโรคมะเร็งนะเจ้า แล้วก็น้องสาวนะเจ้าก็เลยฮับมา มาฮักษาตี้บ้านเฮานะเจ้า แล้วก็เสียชีวิตด้วยวัย 49 ปี๋นะเจ้า จื้อสุรีพร กมลรัตน์ หรือว่าตี้ฮ้องกั๋นว่าตุ๊ตู่นะเจ้า อันนี้จะเป๋นอ้ายเขยนะเจ้า ลูกเขยของคุณแม่สายแก้วนะเจ้า ก็คือไอ้ปื๊ด หรือว่าสุรชาติ กมลวิจิตรนะเจ้า เสียชีวิตตี้เจียงใหม่นะเจ้า ตี้บ้านเปิ้นตี้เจียงใหม่ เป๋นสามีของปี้แวว สุทธิลา กมลวิจิตรนะเจ้า เอากระดูกมาฝังไว้ตี้นี่นะเจ้า เพื่อตี้ว่าจะอยู่ในบริเวณเดียวกั๋นเนี่ย มาอยู่ตวยกั๋นนะเจ้า ตรงนี้จะเป๋นหลุมฝังศพของตระกูลเขียวกายสิทธิ์นะเจ้า นี่นะเจ้า ตรงหั้นสองหลุมนะเจ้า เขียวกายสิทธิ์ นี่ก็เขียวกายสิทธิ์ อันนี้ก็เขียวกายสิทธิ์ ตรงนู้นก็เขียวกายสิทธิ์นะเจ้า ซึ่งเขียวกายสิทธิ์ตี้เกี่ยวพันกับกัณณาวาก็คือ มัคนายกสิงห์ทอง เขียวกายสิทธิ์ หรือว่าน้าแดงของเฮานะเจ้า เป๋นสามีของน้าเบญจรงค์ เขียวกายสิทธิ์นะเจ้า ซึ่งเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนะเจ้า แล้วก็นำร่างมาฝังไว้ นำร่างมาทำพิธีตี้คริสตจักรเบธเอล แล้วก็เอามาฝังไว้ตี้นี่นะเจ้า ตรงนี้คือภรรยาคนที่สองของมัคนายกสิงห์ทอง เขียวกายสิทธิ์นะเจ้า ซึ่งประสบอุบัติเหตุไปวิ่งแล้วก็รถจนนะเจ้า รถละอ่อนปิ๊กแอ่วมาเมื่อคืนนะเจ้า แล้วก็ปิ๊กเมื่อเจ๊ามาจนต๋ายตึงสองคนเลยนะเจ้า บ่าวทั้งหลายนะ สี่บ่าว ห้าบ่าวนะเจ้า ห้าบ่าว และนี่ของแม่เปิ้นนะเจ้า ของแม่เปิ้นนะเจ้า ของแม่ของป้อเปิ้นนะเจ้า รวมกั๋นเป๋นเจ็ด อันนี้นะเจ้า เถ้ากระดูกของอาจ๋ารย์จักริด อินทพันธ์นะเจ้า หรือว่าอาจ๋ารย์แจ็คนะเจ้า ซึ่งเป๋นสามีของข้าเจ้านะเจ้า อันเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ๋นะเจ้า ในวัย 56 ปี๋นะเจ้า เอากระดูกมาฝังไว้ตี้นี่ เอ้ย มาบรรจุไว้ตี้นี่นะเจ้า ส่วนอันนี้ก็คือ คุณพ่อสมชายสถานไตรภพซึ่งเป็นอ้ายเขยของพระเจ้าเจ้าเป็นลูกเขยของ ผู้ปกครองสายแก้วเป็นสามีของพี่เล็กสุนันทาสถานไตรภพนะเจ้าเสียชีวิตที่กรุงเทพ เอาศพไว้ที่คริสตจักรที่สองสามย่านนะเจ้าทำพิธีที่หั่นแล้วก็ นำเอากระดูกนะเจ้ามาบรรจุไว้ที่ คอนโดที่นี่นะเจ้า ถัดมาจะเป็น ป้ารัตดานะเจ้าป้ารัตดานางรัตดากมลรัตน์นะเจ้าซึ่งเป็นลูกสะใภ้ แห่งคนหนึ่งของ คุณแม่สายแก้วกมลรัตน์นะเจ้าซึ่ง ป้ารัตดาเนี่ยเป็นคน บ้านทานะเจ้าเป็นคนอำเภอแม่ทาเป็นภรรยาของผู้ปกครองสุรพลกระมลรัตน์นะเจ้าก็เสียชีวิตด้วยวัย72ปีนะเจ้าเป็นโรคมะเร็งนะเจ้าซึ่ง เป็นโรคมะเร็งอย่าง เฉียบพลัน แทบจะ บ่รู้สึกว่าความเจ็บปวดมันเป็นอย่างใดแต่ก็ทำให้ ลูกหลานนะเจ้าก็ สะดุ้งตกใจเหมือนกันนะเจ้าในการจากไปของเปิ้นอย่างด่วนนะเจ้า คนนี้ก็เหมือนกันอย่างด่วนเหมือนกันนะเจ้า ส่วนคนนี้นะเจ้าในหลุมบรรจุกระดูกนี้ของ สาโรจน์เขียวกยาสิทธิ์นะเจ้าซึ่งเป็นลูกของ น้าเบญจรงค์กับน้าสิงห์ทองนะเจ้าอันนี้เสียชีวิตด้วยวัย59ปีนะเจ้าเมื่อ2ปีที่ผ่านมานะเจ้า